ค่ะคุณกองทัพคะวันนี้มาร่วมงานครบรอบ 13 ปี BEAUTRIUM รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานครบรอบ 13 ปีของ BEAUTRIUM เนาะดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากคือพีคคือไม่ค่อยมีโอกาสได้มาที่สยามมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าช่วงนี้มีโอกาสได้มาแล้วก็ได้มาร่วมงานกับทาง BEAUTRIUM แล้วก็มาท่ามกลางบรรยากาศของสยามเนี่ยก็เหมือนดีใจครับชื่นใจเหมือนได้มาเที่ยวด้วย แล้วก็ได้มาแสดงความยินดีกับทางแบรนด์ด้วยเหมือนกันครับผม
วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของแบรนด์
Skintific ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะแบรนด์นี้
ใช่ครับ แบรนด์นี้ก็จะเป็นที่เน้นหลักๆเลยเนาะคือวันนี้ที่มาในตัวของ cushion เนาะก็จะมี cushion Cover All ก็คือจะเป็น cushion ตัวสีทองเนาะก็คืออันเนี้ยก็จะเป็น cushion ที่เน้นสามารถใช้ได้ทุกวันสำหรับeveryday use อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ปกปิดได้ดีเยี่ยม
ปกปิดได้ดีเยี่ยมมากๆครับแล้วก็เป็นsemi matte เนาะก็ไม่ได้มันเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดู matte จนเกินไปครับ แล้วก็ทางแบรนด์ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาก็คือเป็นตัวสีฟ้าเนาะก็จะเป็นตัวที่คุมความมันได้ดีมากๆครับผมครับ
ไหนลองเชิญชวนสิคะหมายถึงว่าลองขายของดู
เออ
เอาจริงๆก็ ไม่ต้องเชิญชวนอะไรมากเพราะว่าของเขาดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่
เออ
คือไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือว่าหนุ่มๆเนาะเพราะว่าพี่เชื่อว่า beauty ของผู้ชายอ่ะมันไม่จำกัดเพศเนาะไม่จำกัดวัยด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนได้ใช้สำหรับ Skintific เองก็ ใช้ cushion ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกๆวันไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน ช่วงนี้ อาจจะฝนตกเข้าสู่หน้าหนาวก็สามารถใช้ได้หรือว่าหน้าร้อนก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนมาใช้กันเยอะๆครับ ครับผม
พูดถึงผลงานของตัวเองบ้างค่ะ
ได้เลยครับผม
อัปเดตยังไงดี
ไงอัปเดตยังไงละครเพลงอะไรอย่างงี้
ช่วงนี้
อ่ะเอาจริง ๆ คือเราเจอกันบ่อยมากเนาะ
ใช่
ก็
ไม่เป็นไรพี่ยินดีฟัง
<laughs> ยินดีฟังใช่ไหมครับ
ได้ใช่
พี่ยินดี
ค่ะ
พูดใหม่
ฟัง
ได้เรื่อยๆมันมีเพิ่มเติมหลังจากที่เคย
ก็ได้ไม่เป็นไร มีเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
จริงๆมีครับมีก็จะมีเรื่องคือเคยสัมภาษณ์เรื่องงานหลายๆอย่างงานไปแล้วเนาะก็เริ่มตั้งแต่งานละครเลยแล้วกัน
อ่ะ
ก็ต่อไปนี้ก็จะมีงานละครที่รอ on อีก 3 เรื่องครับผมก็เมื่อไหร่ยังไงพี่บอกเสมอว่า รอให้ทางช่องประกาศแล้วกันแต่ถ้าทุกคนทราบแล้วก็ยังไงก็มาบอกพี่ด้วยแล้วกันว่า on เมื่อไหร่นะครับผม
อ่ะ แต่ถ่ายจบไปทั้งสามเรื่องแล้ว
ถ่ายจบไป 3 เรื่องนะครับ แล้วก็รอ on air อย่างเดียวเลย แล้วก็จะมีผลงานเพลงเตรียมงานกันอยู่ จะมีชื่อเพลงว่า Paradise ครับคอนเซปต์จะทุกคนก็น่าจะทราบว่า VIP จะเป็นคอนเซปต์แบบเท่ๆเนาะ แล้วอันนี้ Paradise ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่มันสดใสสดใส แล้วก็ทุกคนเต้นตามได้ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่ บ่งบอกถึงพระอาทิตย์ ที่มอบความอบอุ่นให้กับโลกของเราอะไรแบบนั้น
เพราะเรามันสดใสขึ้นหรือเปล่าเพราะเรามันสดใสขึ้นหรือเปล่า
อะไรนะครับ ได้พักผ่อนด้วย แล้วก็กินอาหารอร่อยด้วยก็เลยสดใสมากๆครับผมช่วงนี้
เออแล้วเราจะมี showcase อะไรอย่างงี้ไหม
อะไรนะครับ
เราจะมี showcase อะไร
สำหรับ showcase จะดูก่อนครับว่าตอนนี้จัดสรรตารางงานอยู่ อาจจะมีหรือไม่มียังไงก็ขอให้เดี๋ยวค่อยติดตามกันแล้วกันเนาะ
ไม่ก็จะถามมาแหละว่าพอมี showcase แล้วช่วงเนี้ยเหมือนศิลปินเขาชอบมีงาน fansign
ครับผม
เราอยากจัดบ้างไหม
โอ้จริง ๆ ติดตามกันเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มี คอนเซปต์หลายคอนเซปต์มากสำหรับ Paradise เนาะให้ทุกคนติดตามกันว่าจะมีไม่ว่าจะเป็น fansign หรือว่า fan meet หรือ showcase หรือแบบ รูปแบบไหนก็ตามให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาประกาศอีกทีหนึ่งแต่ก็ ไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนครับผม
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ เร่งเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเลยครับเหลือถ่าย MV อย่างเดียวตอนนี้ครับ
อ่า
ก็ตอนนี้
MV นี่มีนางเอกมีอะไรไหมหรือว่าเป็นยังไง
โอ
โอ้้
ถ้าถามอย่างนี้พี่ก็ spoil อะไรมากไม่ได้แต่แน่นอนว่า มีอะไรบางอย่างมาเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับผมใช่ใช่ใช่ครับก็มันจะมีไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรต่างๆคือเล็กๆน้อยๆให้หายคิดถึงกันเนาะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามกันด้วยครับผมแล้วก็ช่วงนี้ งานช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกาก็เยอะพอสมควรก็เราคงจะได้เจอกันบ่อยๆหลังจาก
หมายถึงสื่อ
หมายถึงพี่ๆทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับผม
ไม่เบื่อ
ครับ
อ่ะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
คนฮอตคนฮอต
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะให้อวยพร
ครับ
BEAUTRIUM หน่อย
ครับผมก็ทาง BEAUTRIUM ก็จะครบรอบ 13 ปีแล้วเนาะยังไงก็ขอบคุณครับที่แล้วก็ขอบคุณที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานเนาะแล้วก็ยังไงก็ขอให้ BEAUTRIUM อยู่กับพวกเราคนไทยไปนานๆสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ต้องการจะช็อปหรือว่าต้องการจะเสริมความงามก็สามารถมาที่ได้ที่ BEAUTRIUM เนาะยังไงก็ขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆเช่นเดียวกันครับ
โอเค
โอเคขอบคุณ